สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็มาพ้อกับดาบหน้าอีกคือเขาครับ เมื่อนี้ก็ดาบหน้าก็ออกเว้น แต่เช้าเนาะเฝ้ามาอั่นรดน้ำทุเรียน เอ่อดาบหน้าจะพามาเบิ่งระบบน้ำ ของสวนดาบหน้า มี เอฟ ซี หลายคนนั่นเพิ่นก็บอกว่าดาบหน้าคือบ่รีวิวเรื่อง ระบบน้ำให้เบิ่งแหน่ว่าดาบหน้า ใส่ระบบน้ำแบบใดเนาะครับ เมื่อนี้ ดาบหน้ามีโอกาสว่าจะ มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่าระบบน้ำดาบหน้าเฮ็ดแบบใด ดาบหน้าก็ใส่น้ำสาพี่น้อง น้ำบาดาลก็บ่ค่อยออกปานใดดาบหน้าก็ขุด ขุดสระ ประมาณไร่ไร่กว่าๆเนี่ยนะครับลึกประมาณสิบ สิบเอ็ดเมตรสิบสองเมตรเนาะครับเนาะ อ่าดาบหน้าขุดขุดสระลงไป ที่ดาบหน้ามันก็เจาะน้ำบาดาลบ่ออกพี่น้องเจาะสองบ่อสามบ่อก็บ่ออกจักเที่ย อ่าบาดนี้ ดาบหน้าจะพาเบิ่งอันไดปั้นน้ำของดาบหน้าเนาะครับเนาะก็ใส่ใส่รถไถธรรมดาเฮานี่แหละครับแต่ว่าใส่ใส่เป็นปั๊ม ปั๊มสองใบพัดเนาะครับเนาะ ปั๊มปั๊มสองใบพัดแรงดันสูงเนาะครับดาบหน้าใส่แบบ แบบแรงแรงดันสูงใส่สองนิ้วครับ แต่ว่าดาบหน้าก็แนะนำนะครับอัน ขันผู้ใดสิใส่สิสิซื้อใหม่สิเทสใหม่ระบบน้ำใหม่นี่แนะนำให้ใส่เป็นสามนิ้วเด้อครับเด้อ อ่าสองนิ้วนี่ก็รู้สึกว่า แรงดันมันได้อยู่ครับแต่ว่าการส่งส่งน้ำเข้าไปในต้นทุเรียนนี่ อ่าน้ำมันบ่เพียงพอไหมครับอันนี้ได้ไอ้ได้ร้อยหัวครับนี่ ได้ร้อยหัวของของดาบหน้าต้องเปิดสองเทีย เทียละร้อยหัวครับ เปิดสองเทียเทียละร้อยหัวเป็นเป็นปั๊มแรงดันสูงนะครับสองใบพัดนะครับนั่นราคาสู้มือนี่ก็บ่แพงหรอกครับดาบหน้าก็ซื้อมาสามพันกว่าบาทนี่แหละใช้ดีครับ อ่าดีกว่าเผาร้อยรุ่นเก่านะครับรุ่นรุ่นอลูมิเนียมนะครับเนาะ แบบนี้นะมันอัดหัวสปริงเกอร์ได้หลายเนาะครับเนาะ ขึ้นอยู่กับทอเฮาเนาะครับ อันทอเฮาใหญ่ก็ก็อัดได้สองร้อยกว่าหัวอยู่ครับเพราะน้ำมันพอนะครับเนาะ แนะนำให้ใส่สามนิ้วครับค่อยไปลดเป็นสองนิ้วเอาเนาะครับเนาะ อ่าดาบหน้าที่สีผ้าเบิ้ง ระบบหัวสปริงเกอร์เนาะครับเนาะแล้วดาบหน้าสิติดเครื่องให้เบิ้งเนาะครับเนาะ ดาบหน้าก็ใส่ให้ได้สามสิบสามสิบนาทีต่อ ต่อร้อยหัวนะครับเนาะ เดี๋ยวน้ำหน้าสิเอ่อ เฮ็ดให้เบิ้งเนาะครับเนาะ ดาบหน้าก็ใส่พลังงานทดแทนครับ สูบน้ำบาดาล จากจากบ่อโดยโดยโดยใส่ โดยใส่หัวล่มสูบเนาะครับเนาะ แต่ก่อนก็ดาบหน้าใส่โซลาร์เซลล์ ใส่นั่นใด เครื่องซักผ้าใด อันนี้ประสงค์นะครับเนาะที่นี่ มันบ่ทันใจดาบหน้าเพราะว่าดาบหน้าแผงโซลาร์เซลล์มันบ่บ่หลายวัตต์มันบ่ได้หลายปานใดมัน มันบ่ค่อยแห้งดาบหน้าก็เลยใส่เครื่องเครื่องเบนซินเนาะครับเนาะ เพื่อเติมเต็มให้ให้สาจากของเนาะครับย่านมันขาดตอนหนาแรงมันแรงคักก็เลยก็เลยเทสสองระบบ ดาบหน้าก็เฮ็ดมาแล้วดอกครับกำลังแต่งอยู่ครับเดี๋ยวผมดาบหน้าสิรีวิวเรื่องหัวสปริงเกอร์ว่า มี เอฟ ซี บอกว่านั่น ใส่สปริงเกอร์แบบใดดาบหน้านั่นรีวิวให้เบิ่งแหน่ ดาบนาก็เลยสิ สิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับเนาะ เอาเบิ่งครับ เห็นว่าพี่น้อง ความแรงของน้ำได้ได้อยู่ครับ อ่า ใครบรรทัดพี่ครับจะเสียงบ่ดังเนาะครับจะได้ได้ได้รู้ครับ พยายาม พยายามใส่น้ำมันให้มันตีออกกว้างๆเนาะครับเนาะ ให้มันตีออกกว้างๆเพราะว่าไอ้ เพราะว่าไอ้ เวลาลาก ลากก็เดินมันจะเดินเดินไปกินแถวนี้นะครับ จะจะตีแคบด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อ จะตีแคบเด้อให้ตีกว้างๆให้มันเลยส่งผุ่มมาจังหน่อยนึงครับ ดาบหน้าก็ใส่ สามสิบนาทีเนาะครับเนาะสามมือหดทีหนึ่งครับดาบหน้าสามมือหดทีหนึ่งสองมือหดทีหนึ่งแล้วแต่แล้วแต่ว่างเนาะครับเนาะ บางพี่น้องครับ หลังจากดาบหน้าใส่อัน เอ่อยิบซ้ำแล้วครับพี่น้องครับ มาเบิ่งยอดมันเด้อครับเด้อ หลังจากใส่ยิบซ้ำแล้วนะดาบหน้ากับบ้านปุ๋ยแล้วล่ะก็บ่ได้รีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ไอ้สูสิบห้าห้ายี่สิบครับนี่แล้วก็ฉีดกัน กันเชื้อราเข้าไปเที่ยนึงเนาะครับเนาะ เบิ่งยอดเขากำลังกำลังพุ่งเงาครับพี่น้อง ใบเขากำลังสิใหญ่สีสีกว้างเนาะครับเนาะ เอ่อรีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ครับ เอ่อหน้าแล้งนี่แนะนำให้ใส่ยิบซ้ำเด้อครับเด้อหน้าหน้าฝนเนี่ยให้ใส่โดโลไมต์เด้อครับเด้อ หน้าแล้งให้ใส่ยิบซ้ำ อ่าถ้าเขาใส่ไดโนไมต์หลายๆนี่ ไดโนไมต์เนี่ยเพิ่นสิบ่บ่ค่อยละลายไหมครับ อันเพิ่นสิบ่ละละลายเด้อครับ อ่าแต่ว่าถ้าใส่เขาใส่เขาใส่ยิบซ้ำนี่เขาสิละลายเขาสิละลายลงในดินเลยครับ อ่าถ้าผู้ใดพี่เฮ็ดดินพิมพ์ได้แล้ว เจ้าดับหน้าไปเบิ่งเครื่องก่อนครับมันเป็นจังได๋ต้องใส่ปิดน้ำไป เริ่มพี่น้องเริ่มเริ่มเปิดน้ำมันรถ ปิดน้ำมันปิดอันนั้น ฟ้าไอ้ปิดน้ำมันรถไปก็เลยสตาร์ทกันเลยเพิ่นก็เลยเห็นอาการสิหมดน้ำมัน เอ่อแล้วสิล่ะพี่น้องครับ แนะนำเลยครับ เกือบทุกต้นครับมาเบิ่งครับเนี่ยผมพาเบิ่งเกือบทุกต้นเลยครับช่วงนี้ รอเบิ่งเรื่อยนะครับหลังไหนหลังหัวมันก็บ่มันตันก็จะบ่มวยหมุน อ่า แล้วเบิ่งนี่พี่น้องครับนี่ พวกนี้เพิ่นสิ เพิ่นเนี่ยตอนถึกหน้าหนาวถึกกัน ถึกหมอกเนาะครับเนาะ ถึกหมอกลงมาเพิ่นสิเป็นอันล่าน้ำค้างแล้วที่นี่ ใบเพิ่นก็สิออกอยากออกเป็นสั้นเบิดแน่เนาะครับเนาะ หลังจากดาบหน้าสีดอัน ยาเสียล่านะครับเนาะเอ่อ หลังจากดาบ หน้าสีดยาเสียล่าเพิ่นเพิ่นจะเริ่มแตกยอดแล้วครับพี่น้องนี่ครับนี่ นี่ครับนี่ว่ามึงครับนี่มันไกลๆเด้อครับนี่กล้องเด้อส่งมึงไกลๆนี่ นี่ครับ นี่แหละเอาอยู่ครับดาบหน้าเอาอยู่ครับนี่ ช่วงไอ้ ที่เขานั้น นาแรกเนี่ยครับช่วงต้นแรกเนี่ยพยายามฉีดเชื้อราแบบนี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวใบมันก็สิสิใหญ่แล้วครับเนาะ ใบมันก็สิมันสิบ่น้อย อ่าต้นมันเขาก็สิแข็งแรงดีเนาะครับ ไอ้พวกนี้ดาบหน้าปลูกไม้หรอกครับว่ามาปลูกไม้ปลูกเสริม เพราะว่านั่นสองต้นเนี่ย หมาเจ้าของแหละครับมาหยอกกันใส่หักทั้งสองต้นเลยก็เลยเอามาปลูกใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดาบหน้าด้วยนะครับเด้อ เอ่อ ดาบหน้ากับรีวิวระบบน้ำให้เน้นนะครับเนาะเน้นช่วงพ้นใหญ่ๆช่วงปีกว้างสิเนี่ย พยายามให้น้ำให้มันให้มันเลยส่งปุ่มไปสักหน่อยเนาะครับเนาะ มันจะดีครับ แต่ ติดใจตรงไหนถ้าบ่เข้าใจบอกไหนก็ให้คอมเมนต์มาถามดาบหน้าได้เด้อครับเด้อ รับได้ทุกคำคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สวัสดีครับสวัสดีครับ